อ่ะ ข้อนี้หลักๆ สมบัติที่ใช้บ่อยจะมีอยู่สองสมบัตินักเรียนนักเรียนอย่าคุยแข่ง นักเรียนจะคิดข้ออื่นรอก็ได้ แต่ว่าเสียงต้องเบาหน่อย เอาไม่ใช่โจทย์นี้หรอขอโทษทีโจทย์ไหนอะ
ล็อกสาม ใช่ค่ะ
เอาเวรกรรมเอาชุดไหนให้แกอ๋อเอาชุดง่ายให้ก่อนนี่หว่า
จ้า
กระดาษชุดง่ายนะเนี่ย
มีชุดง่ายเปล่าหาชุดง่ายก่อนนะ ชุดง่ายอยู่ไหนใช่มีชุดง่าย
กระดาษชุดง่าย
มันไม่ง่ายหรอ ง่าย ง่ายกว่าอันนี้ไงเรื่องนี้ง่ายกว่าอ่ะเจอแล้วเจอแล้วโอเค โจทย์กูเยอะโทษทีแล้วกูเขียนว่าอะไรวะน่ะ กูเขียนโจทย์เป็นข้ออะไรน่ะ ขอดูหน่อยไม่ได้เอามาด้วยอ่ะล็อก
ไม่ได้เอามา
ยี่รูทยี่สิบเจ็ดส่วนแปดสิบเอ็ดฐาน ฐานสาม นั่นหมายความว่าเราต้องพยายามทำตัวนี้ให้เป็นฐานสามใช่หรือไม่ อ่ามันมีหลายตัวไม่เป็นไรทำให้มันเป็นฐานสามตัวบนอันนึงตัวล่างอันนึงไปก่อนกลายเป็น ล็อกฐานสามเหมือนเดิมยี่สิบเจ็ดรูทยี่สิบเจ็ดคือยี่สิบเจ็ดกำลังหนึ่งส่วนสอง ถ้าเร็วนักเรียนถามนะลูกอย่าปล่อยครูไหลนะเพราะไม่งั้นครูต้องย้อนกลับมาเยอะนะลูก แปดสิบเอ็ด ตอนนี้นักเรียนมีหน้าที่ทำยี่สิบเจ็ดกับแปดสิบเอ็ดให้เป็น ฐานสามให้ได้ ใช่ปะให้เป็นสามยกกำลังให้ได้เพราะฉะนั้นถัดมาจึงเป็นล็อก ยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังอะไร เวลาเวลานะท่องไม่สามนะสาม สาม เก้าอันนี้คือสาม สองตัวคูณกันเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดมันมีสามตัวก็เป็นสามกำลังสาม ทีนี้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดคือ เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ด เก้าเดียวคือสามกำลังสองถูกปะดังนั้นพอเป็นสามกำลังสองสองครั้งก็เป็นสามกำลังสี่อ่ะเพราะนั้นกลายเป็นสามกำลังสาม ส่วนสองเลยได้ไหมจะงงไหม
ได้
ใครงงถามนะอ่ะสามกำลังสามส่วนสองส่วนสามกำลังสี่ฐานเหมือนกันหารกันนำกำลังมา
ลบกัน
สามส่วนสองลบสี่ทันไหมคะลูก
ผ่าน
ทันนะสามส่วนสองลบสี่เป็น
ลบ ลบห้าส่วนสองสามกำลังลบห้าส่วนสอง
อ่ะ
ลบ
สามกำลังเอ่ออันนี้เป็นลบแปดลบแปดบวกสามได้ลบห้าส่วนสองแน่นอนว่าเป็นกำลังลบห้าส่วนสองปุ๊บถ้าเข้าสมบัติ log a ฐาน a มีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมหรือมีเลขที่ยกกำลังอยู่ตัวนี้สามารถตบเลขตรงนี้มาข้างหน้าได้ใช่หรือไม่ สมบัตินี้เจอบ่อยนะคะ เป็นลบห้าส่วนสองคูณล็อกสามฐานสามตัวนี้กลายเป็นเท่าไหร่ละหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้เป็นลบห้าส่วนสองเออวิธีคิดของครูอาจจะละเอียดกว่าของนักเรียนเพราะว่าครูพยายามเขียนละเอียดทุกบรรทัดนะ ได้ไหมข้อหนึ่งอ่ะไปต่อเลยนะ ข้อที่สองไม่รู้เพราะไม่มี แต่อัดคลิปไปให้แล้ว โอ้ ข้อนี้ so easy สี่สิบเก้า ของเศษหนึ่งส่วนสี่สิบเก้าทั้งหมดกำลังสองฐานสี่สิบเก้าฐานเป็นสี่สิบเก้าแล้วไม่ต้องมาแปลง เดี๋ยวเราจะยึดเสื้อค่ะ เสื้อสวยด้วย เราจะไม่ต้องแปลงให้เป็นฐานเจ็ด เพราะว่ามันเป็นสี่สิบเก้ากับสี่สิบเก้าอยู่แล้วใช่ไหม น้องไม่ต้องทำน้องไม่ต้องทำโทษที <laughs> ครูคุยกับลูกเรียกน้องติดปากนักเรียนไม่ต้องทำให้มันเป็นสี่สิบไม่ต้องเป็นทำให้เป็นเจ็ดกำลังสองไม่ต้อง นักเรียนเอาหนึ่งส่วนสี่สิบเก้าขึ้นมาได้เลยเป็นอะไรคะ สี่สิบเก้ากำลังลบได้เลยไหม สี่สิบเก้ากำลังลบหนึ่งก็คูณกับสองเป็นลบสองอ่ากลับมาตรงที่เดิมเลยสมบัตินี้อีกแล้วตบมาข้างหน้าใช่ไหม ตอบลบสองที่คูณอยู่กับล็อกสี่สิบเก้าฐานสี่สิบเก้าซึ่งมีค่าเป็นหนึ่งข้อนี้ตอบลบสอง รู้สึกว่าหลายๆคนทำได้เพราะว่าครูจำได้ตอนสอบซ่อมมีคนมาอันนี้เยอะ เอ่อสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซ่อม ไป ไปติดต่อครูนอกรอบนะอ่าแล้วก็ใครที่อยากซ่อม ก็อ่านเตรียมแล้วก็ไปขอสอบซ่อมได้นัดหมายก่อนนะคะเผื่อครูไม่อยู่ต่อไปข้อที่สาม ล็อกรูท เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ฐานสาม เราต้องคิดง่ายๆเลยเราสามารถทำเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าให้เป็นฐานสามได้หรือไม่ อ่าใครที่ทำไม่คล่องนักเรียนตั้งหารสามไปเรื่อยๆได้เลย แต่หารผิดอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ สาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง สาม สาม เก้า สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม หนึ่ง สาม เก่งจังเลย เอ่อใช่สามกำลังห้าหรอ สาม สอง หก สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม สาม เก้า ใช่ไหมมีกี่ตัวครับ สามกำลังหกใช่ปะครั้งที่แล้วมันมีคนสามกำลังห้ากับสามกำลังหกไม่รู้ใครผิดใครถูกกันกูจำไม่ได้แล้วแต่มันมีคนทำสามกำลังห้ากับสามกำลังหกใช่ปะ เออเพราะฉะนั้นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าคือสามยกกำลัง หกอ่ะแปลงนะล็อกสามกำลังเก้าที่ติดรูทซึ่งมันก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองใช่หรือไม่ ทันไหมนภัสนภัสลงหนึ่งส่วนงงหนึ่งสองใช่ไหมลูก
เก้าเก้ามาจากไหนอ่ะ
อ้าวสามกำลังเก้ามาจากไหนเนี่ย
ก็นั่นไงที่หารสั้น
<laughs>
ไม่ใช่มันไม่ใช่เลขเก้ามันก็เลยงง
ฉันเขียนผิด โอเค ฐานสามยังเขียนไม่จบไง อ่าโอเคยังนภัสโอเคยังนภัสถ้าทำข้อสอบแบบครั้งที่แล้วอีกคือไม่ต้องสอบนะปลายภาคอะคือเกรดออกเลย เกรดแบบปรึ๊ดออกเลยนะ ไม่ต้องรอ นักเรียนต่อไปตรงนี้กลายเป็นหกคูณหนึ่งส่วนสองใช่ไหม
ค่ะ
กลายเป็น
ค่ะ
ล็อกสามฐานเอ่อล็อกสามกำลังหกส่วนสองก็คือกำลังสามได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าตรงนี้ข้อสมบัติเดิมอีกแล้วตบลงมาข้างหน้า กลายเป็นสามครูไม่เขียนหนึ่งแล้วได้ปะ
ค่ะ
อ่า หลายๆข้อจะเริ่มไม่เขียน นักเรียนสงสัยตรงไหนหนูถามเลยนะลูกอย่าปล่อยนะคะ อย่าปล่อยครูเดินไปถึงปลายทางแล้วเรียกครูกลับมาเดินเริ่มต้นใหม่นะลูกนะ ต่อไปข้อสี่ล็อกหนึ่งส่วนแปดฐานสองบวกล็อกหนึ่งส่วนสองฐานสี่โอ้มองดูแล้วทำให้เป็นฐานเดียวกันนี่ก็ยาก แต่นักเรียนเล็งทีละอันไปเลยลูก เล็งทีละอัน เริ่มต้นที่ตัวนี้ตัวแรก ฐานสองสามารถทำหนึ่งส่วนแปดให้เป็นฐานสองได้หรือไม่
ได้
เก่งจังเลยครับ แบบนี้ปะต้องครูต้องตอบแบบนี้ปะ
ใช่อาจารย์ถูกต้อง
อย่าเลยเนาะ
ก็เลยว่าสอนได้
แถวหน้าไม่ค่อยโอเค ยิ้มให้ครูหรือยังสมนิการวันนี้ อะไรย่ามันบอก
หน้าอาจารย์เข้าแล้วอาจารย์กับหนูแยกละ
เสียใจ เจอหน้ากันไม่เคยยิ้มให้ แถมยังบอกอะไรย่าหนึ่งส่วนแปดสองกำลังสามใช่ไหมลูก แต่หนูมันอยู่ข้างล่าง เราเอาขึ้นบนเป็นสองกำลัง
ลบ
สองกำลังลบสามบวก ในเมื่อเราทำหนึ่งส่วนสองเป็นฐานสี่ไม่ได้ เราก็ทำสี่ให้เป็นสองกำลังสองงงไหมจะได้อธิบาย งง อ่ะ งงตัวนี้ไหม
ไม่
ตัวนี้คือหนึ่งส่วนสองเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือสี่ทำไมเราถึงทำให้เป็นฐานสองเพื่อที่มันมีสมบัติที่ว่า log a b แล้วมีกำลัง m กับกำลัง n ที่ซ้อนแบบนี้ มันสามารถดึงกำลัง m กับกำลัง n มาข้างหน้ากลายเป็น m ส่วน n log a ฐาน b นี่คือเหตุผลที่ครูพยายามทำ เพราะว่าถ้าครูดึงลบหนึ่งกับสองมาส่วนกัน มันจะกลายเป็น log สองฐานสองแล้วมันจะหายไปใช่ไหมลูก เนาะ ต่อมาทีนี้อันนี้เผอิญครูคิดหลายอันพร้อมกันมันอาจจะงงหน่อยเนาะ งงไหมเนี่ย
ไม่
ลบ ตัวนี้ก็ทำเป็นสองกำลังสามสองคือสองกำลัง โดมทำอะไรอยู่ เอาโทรศัพท์มานี่
สองสองสี่สี่สอง
เอามา
แปดสอง
ลุกส่งมากล้วยเอามา
โอ้ยอาจารย์โหดทำไม มันจะยืดเลย
เลิกเรียนแล้วไปรับ
นอน
วิชาการ ถ้ามาช้าก็เอาให้มิมี่เล่นนะ
ฮะ ไม่เล่นได้ไงไม่มี อ่ะฮะอะไรมีมีมีลูกเขา
สามสอง สองสองสี่ สี่สองแปด แปดสอง สิบหก สิบหก สองสามสอง สองกำลังห้า
อาจารย์มีมีมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ เอากลับบ้านไง ต่อไปตัวนี้คือล็อกสองฐานสองใช่ไหมเด็กๆ ใช่ปะ คือหนึ่งครูก็ตก
ลบสามบว
ลบสาม ได้เลย
ก
ทันไหม
ทันค่ะ
ครูมินทันไหมครับ ตรงไหนติดหนูถามเลยนะลูกอย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยครูเดินคนเดียวไปเรื่อย ตรงนี้ดึงมาได้ทั้งตัวนี้
ลบหนึ่งส่วนสอง
ถามว่าจริงๆตรงนี้เปรียบเสมือนมีเลขหนึ่งไง
ไว้ก่อนเลย
พอมันเป็นเลขหนึ่งมันคือลบสามส่วนหนึ่งก็คือลบสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า อ่ะและเช่นเดียวกันเดี๋ยวครูเขียนทุกอันเลยนะ
ค่ะ
อ่ะกลายเป็นบวกด้วยลบหนึ่งส่วนสองทันไหม
ค่ะ
ลบด้วยห้าส่วนลบหนึ่งทันไหม
ค่ะ
อ่ะคิดเลขที่เหลือตรงนี้ถ้าผิดก็คือที่สู้มาก็คือ
ตัวถูก
ได้ลบหนึ่งส่วนสองบวกห้าอ่าได้เท่าไหร่อ่ะ
ลบลบเจ็ดลบไม่ตอบสามส่วนสองไม่ใช่สามส่วนสอง
เอาอยากกำจัดสองก็ได้คูณสองตลอดแล้วแต่นักเรียนจะคิดเลขเลยอ่ะสมมติกำจัดสองเป็นลบหกลบหนึ่งบวกสิบ
สาม
ใครเสียงใครเล่นเกม
เล่นเกมจานเสียงข้อความเสียงข้อความ
ฟลิง ใคร
เสียงข้อความ
ใคร ปรากฏโทรศัพท์กูเองโทรศัพท์โทรศัพท์กู
สาม
อ่ะถ้าผมเปิดเพลงแกนี่จะจะผมเล่นเกม
ไปไหนเนี่ย อ่ะเป็น
สามส่วนสอง
อ่ะทำไมมีส่วนวะ แล้วครูว่าเอากำจัดสองออกไปแล้วนะ
อาจารย์สอง อ๋อเหรอ กำจัดยังไงอ่ะมันไม่เสร็จ
เดี๋ยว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 นะครูคุณอ๋อครูลืมส่วนสอง <laughs> อ่ะ ต่อไปลบเจ็ดบวกสิบก็ได้ตอบสามส่วนสองนะคะสำหรับข้อที่สี่แล้วว้าวเราก็จะถึงข้อหกแล้วเด็กๆ ไปต่อข้อที่ห้าทันไหมเร็วไปไหมโอเค
ไม่
ข้อที่ห้า
พอดี
สามส่วนสองล็อกแปดสิบเอ็ดฐานเก้าทำแปดสิบเอ็ดให้เป็นฐานเก้าได้ไหม กลายเป็นสามส่วนสองล็อก
เก้ากำลังสอง
เก้ากำลังสองฐานเก้าตรงนี้หลายๆคนรู้จักแล้วว่าหยิบมาข้างหน้า แต่หลายๆคนยังไม่แน่ใจว่าเอามาข้างหน้าแล้วมาบวกหรือมาทำอะไร เอามา คูณนะลูกนะ กลายเป็นสามส่วนสองคูณสองที่ติดอยู่กับล็อกเก้าฐานเก้าซึ่งล็อกเก้าฐานเก้ามันหายไปแล้วใช่ไหม
ตอบค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ
ค่ะ
หกส่วนสองได้สามนะคะ เราลืมตัดไปเลยได้สามนะคะ อ่ะมาที่ข้อที่หกที่นักเรียนทำแล้วบ้าง ข้อที่หก สามกำลัง เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย มีใครทำข้อนี้เสร็จแล้วบ้าง เย่ นักเรียนใช้สมบัติ a กำลัง m บวก n กลายเป็น a กำลัง m คูณ a กำลัง n ใครนอนอยู่ ครูอิจฉาไง เพราะว่าครูนอนไม่ได้ ครูก็ต้องพานไปให้ทั่ว กลายเป็นอะไรลูก สามกำลังหนึ่งคูณอยู่กับ
กำลังล็อกสิบหกฐานสี่
สาม ปากครูนี่มันไม่ไม่คล้อยตามกับมือเลย ล็อกสิบหกฐานสี่ เห็นฐานสี่กับสิบหกเนี่ย นักเรียนต้องบริ้งขึ้นมาในใจและบริ้งลงมาแล้วใช่ไหม แล้วเราก็จะบริ้ง <laughs> ใช่ปะมันต้องบริ้งบริ้งบริ้งแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะกลายเป็นสามคูณ จริงๆ ถ้าใครมองออกทำโจทย์เยอะๆ ข้อนี้หนูจะเขียนสามกำลังสองแล้วไปต่อได้เลยนะ แต่ว่ามันอาจจะเร็วไปเนาะ ต้องใจเย็นๆหน่อย หมายถึงครูเนี่ยต้องใจเย็นหน่อย สี่กำลังสองฐานสี่ ตอนนี้มาแล้ว บริ้งมาแล้ว บริ้ง กลายเป็นสามคูณสามกำลังสอง สาม สาม เก้า เก้า สาม
ยี่สิบสี่
ตรงไหม
โต
ตรวจเลย เอาไม่ตรงด้วย มีใครคิดข้อเจ็ดเสร็จแล้ว
หนู
ไปข้อเจ็ดไปต่อ ข้อเจ็ด ล็อก ล็อก ล็อกสิบหกฐานสี่ ซึ่งเป็นล็อก ต้องบอกว่าล็อกของล็อกสิบหกฐานสี่ฐานสองนะคะ มันซ้อนล็อกใช่ไหมลูก เราเคลียร์จากตัวข้างในก่อน เคลียร์ ถ้ามีแค่ตัวนี้นี่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม กลายเป็น ข้อนี้เรียนได้เท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่ง ถูกต้อง อ่ะงั้นไปไปไวเลยนะ กลายเป็นล็อกสี่กำลังสองฐานสี่ ตรงนี้ตบลงมา ซึ่งคูณ คูณก็เปรียบเสมือนว่าเลขสองมันมาคูณอยู่กับล็อกอะ เพราะฉะนั้นมันจะถูกแทนด้วยกลายเป็นล็อกสองฐานสองที่เป็นล็อกสี่ฐานสี่ พอตรงนี้หายไปก็เลยเหลือแค่ล็อกสองฐานสองใช่ไหมลูก ทันไหม ที่เราทำทันไหม เหลือตอบเป็น
หนึ่ง
หนึ่ง อ่า วันนี้เราจะเริ่มส่งตั้งแต่ข้อหกนะคะ โดม โดมทำถึงข้อไหนแล้วครับ เสร็จหมดแล้ว ก็เลย ก็เลยทำอะไร
เล่นเกม ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น เล่นยังไงเราโทรศัพท์อยู่นี่ หรือว่าเล่น iPad อีก
ไม่ได้ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
หัวเราะ หัวเราะ ล็อก โดมมีโทรศัพท์สามเครื่องเลย งั้นเครื่องนี้ก็ไม่ต้องคืนดิ
ไม่ไม่บอก
มามามาไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอก รู้ ก็ไม่เชื่อ เครื่องเดียวแต่เปิดมีสองตัวได้ยินเสียงดี เชื่อไหมเมื่อกี้โดนให้
อ่ะ อันนี้เคลียร์ตรงนี้ง่ายๆ เคลียร์ตัวนี้ก่อน ซึ่งควรจะทำให้มันเป็นฐานอะไร ฐานห้า พอมันพอมันยกอะไรปุ๊บ ก็พยายามทำให้เป็นฐานสี่ แต่ถ้าฐานสี่ไม่ได้ก็อาจจะต้องเป็นฐานสองอะไรเงี้ยเนาะ เราก็ต้องดูบริบทมันต่อ กลายเป็นล็อกฐานสิบหก ล็อกฐานสี่ ล็อกห้ากำลัง ดีมาก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เป็นหกร้อยยี่สิบห้า มีก้อนยี่สิบห้ากับก้อนยี่สิบห้า ก้อนยี่สิบห้าคือห้ากำลังสอง ดังนั้นมีสองตัวเลยเป็นห้ากำลังสี่นะลูก บอกหลักการจำ
หางยาว
ปึ๊บ เอาลงมากลายเป็น
หนึ่ง
หนึ่ง กลายเป็นล็อกหนึ่งฐานสิบหก ไวไปไหม
อ๋อต้องเขียนเลขหนึ่งเลยเหรอ
ต้องเขียนหนึ่งด้วยเหรอ
อ้าว เขียนสี่ ทำไมถึงเป็นล็อกหนึ่งฐานสิบหก แล้วทำยังไงต่อดี
พอแล้วเหรอ
อันนี้ครูข้ามเร็วไปไหม ตอนนี้ครูเคลียร์ตัวนี้ไปหมดแล้วนะ มีใครไม่ทันครูจะเขียนละเอียดให้ยกมือ ขอเขียนละเอียดได้ บอกลูกบอก
มันต่อได้
งั้นก็เป็นล็อกสิบหกล็อกสี่แล้วฐานสี่ใช่ปะล่ะ ล็อกสี่ฐานสี่เป็นหนึ่ง ทำยังไงดีหาก ได้ยินได้ยินเสียงคนคุย จะทำยังไงดีที่ให้ฐานหนึ่งเอ้ยล็อกหนึ่งเนี่ย มันกลายเป็นสิบหกได้ อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ได้หนึ่ง ดังนั้นเราก็จะเลือกเลขที่มันเป็นตัวนี้เพื่อที่จะกำจัดมันได้ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนจากเลขหนึ่งเป็น
เอาล็อกหนึ่งก็ได้ศูนย์แล้วไม่ตอบศูนย์ตอบ
เออลืมไง สิบหก สิบหกกำลังศูนย์ อันนี้อาจจะเป็น อันนี้เป็นที่มาของมัน แต่ว่ามันจะมีสมบัติอย่างที่โดมบอกจำไม่ได้ว่าข้อสองหรือข้ออะไรอ่ะ เออ นะคะ ก็ได้อะไร ตบศูนย์ลงมา ข้างหน้าก็ได้ศูนย์อยู่แล้ว ได้อย่างเพื่อนบอก อ่ะใช่ใช่ อันนี้คือเลขหนึ่ง ไม่ว่าตัวนี้จะเป็นอะไรก็ได้ศูนย์ได้เลยนะคะ
เหมือนคะแนนหนูเลยอะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอางั้นนะ ต่อไป
ต้องเป็นศูนย์อ๋อกำลัง
อย่าลบแปลว่าลบ
ข้อที่เก้าเป็นไงทำยัง
ยัง
เดี๋ยวให้เวลาลองคิดก่อนดีไหม
เราทำข้อสิบสองไม่เป็นอ่ะ
ไม่ดี
หรือว่าให้ช่วย
ช่วย
อะไรนะครับ
แจกดาวไหม
ได้ได้
ไม่แจ้
ไม่ได้ไม่ไม่
โจทย์ข้อเก้าปักกี้
ข้อสิบสองทำไม่เป็นอ่ะ
ไปครูให้โจทย์ถึงข้ออะไรแล้วอะ
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองแล้วเหรอ
มันอ่านว่าล็อกศูนย์มันอ่านว่าล็อก
อะไร
อ่ะ ทำไงดี นักเรียนทำเป็นอะไรนักเรียนทำใน
ถอดรูทก่อนได้ไหม
ทำอะไรนะ
ส่วนด้วยเหรอ
อ๋อยังไม่ได้คิดใช่ปะทำให้มันเป็นสองยกกำลังให้หมดก่อน
ก็ได้จ้ะ
ทำได้เปล่า ถ้าทำถ้าทำไม่ได้ก็
พิจารณาตัวเอง
อ้าว อ้าว
เราถอดรูท
โดยอยู่
จริงๆแล้วนักเรียนสามารถเอา
ตัดได้ปะ
กำลังดูว่าจะเอาแบบไหนนักเรียนง่ายๆ
สองกำลังห้าสองกำลังห้าคูณสี่ก็สอง
สองกำลังห้าก็สามสิบสองคูณสี่ไง
นะคะ
ฉันคือวิธี
อ่ะให้เริ่มต้นแบบนี้จริงๆอ่ะนักเรียนอาจจะเริ่มแบบไหนก็ได้ แต่สุดท้ายถ้าเรียนทำนักเรียนเล็งตรงนี้
ก็เหลือสองกำลัง
ตรงนี้เป็นฐานหนึ่งส่วนสองดังนั้นการที่จะทำให้มันง่ายนักเรียนต้องพยายามทำทุกตัวให้เป็นเลขสองจริงไหม
ค่ะ
จริงปะเพราะฉะนั้นเอ่อสี่เนี่ยครูจะไม่เอาเข้าครูจะมันอยู่ข้างนอกรอไว้ เพราะมันสามารถเป็นสองได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปจัดรูปไอ้ตัวรูททั้งหลายนะคะ เป็นล็อกอ่ะหนึ่งส่วนสองเป็นสองกำลังลบหนึ่งได้เลยเนาะใช่ไหม ใช่สี่สองกำลังสองส่วนตัวที่เหลือเนี่ยคูณรวมเป็นรูทใหญ่ได้ไหม ตัวที่เหลือคือเนี่ยสีเหลืองเนี่ยรวมได้ไหม
ได้
ได้รูทของสามสิบสองคูณสองห้าหกส่วนแปดถ้าเราเอาออกมากระจายแยกกันก็รูทสามสองคูณรูทสองหกหารรูทแปดใช่ไหม หรือนักเรียนถนัดมองแยกก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ iPad เปิดอะไร
หาวิสกอต ไหนอะ
แล้วแหละก็ถามไงว่าเปิดอะไร ไม่ได้เปิดเอามานี่หน่อย อยากเห็นชัดๆเคสสวย
อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
อะไร
ไหนกล้วยเอามาดูดิกูอยากเห็นใกล้ๆ มันสวย
อะไร
ส่งมา
ไม่ดู
ส่งมาให้กล้วย ขอดูเคสหน่อย
แม่ขอดูเคสเฉยเลย งั้นไอ้โดแกะแกะไปแต่เคส
ส่งมา
เออได้เลยเอาไปเคส
แลกกันเหรอ
แกเอาเอาเคสให้กูอย่างเดียว
อ่าอยากได้เคสเอาไปเลย
เอาเอาเคสมางั้นอ่ะ ครูขอเลยนะอ่ะต่อสามสิบสองเนี่ยเรียนทำเป็นสองกำลังสองร้อยห้าสิบหกทำเป็นสองกำลังแปดทำเป็นสองกำลัง
สี่ไอ้แบงค์ไอโอ
แปดทำเป็นสองกำลังสามสิบสองเป็นสองกำลังอะไรลูก
สาม อ่า
ห้า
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 อ่ะ
ห้า
ฮะฮะฮะอะไร
ห้า
ห้าห้าห้า
ห้า
อ่าจัดไปลูกค่อยๆจัดไปวัยรุ่นวัยรุ่นเปล่า
จัดไปไป
ไม่
สองกำลัง
อ่า
ห้า สองร้อยห้าสิบหกเป็นสองกำลังอะไรนักเรียนหากนักเรียนมองเร็วไม่ได้นักเรียนค่อยๆทำแบบที่ครูทำให้ดูก็คือตั้งฐานสั้นลงมานะคะ เน้นถูกอย่าเน้นคิดเร็วแต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่คล่องเราก็ค่อยๆคิดสองร้อยหกคือสองกำลัง
แปด
แปดคูณสองกำลังแปดนะคะ แล้วก็แปดคือสองกำลัง
อันนี้คือคิดกันในนี้ได้เลยปะ
สาม
สามงั้นครูเปลี่ยนเป็นสองกำลังลบสามหรือนักเรียนจะเอาข้างล่างก็ได้ใช่ไหม
ที่ไปบวกแล้วก็ไปลบกันอะ
งงตรงนี้ไหม ข้างหลังทันไหม ทัน แต่หน้ามันบ่งบอกว่างง ขนาดมันพูดว่าทัน แต่ครูยังรับสารจากผ่านสายตาว่างงเลยแหละ สรุปงงปะเนี่ย
สายตาไม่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 ได้บอกทุกอย่าง
ทันโอเค ตะโกนดังๆ ถ้าบอกว่าถ้าทันอะทัน
ทัน
ไม่ใช่พพันไม่ใช่แก
สายตาไม่ได้บอกทุกอย่างครับอาจารย์
สายตาไม่บอกมันทันไหมลูก ทัน
อาจารย์สายตาไม่บอกทุกอย่าง
ว่างเปล่ามาก อ่ะ ตัวนี้คือตัวนี้ ซึ่ง square root อยู่นี่ เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยทำเป็นส่วนสองได้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า โอเค กลายเป็นสองกำลัง
สี่
สิบ root สองกำลัง เอารวมเลยนะ
ส่วนสอง
ง่ายเลยพอสองกำลังสิบ สองกำลังสองคูณสองกำลังสิบส่วนสอง สองกำลัง
ห้า
ห้า โอ้ ยิ้มแล้วนะ ยิ้มยัง
ยัง
ยังอ่ะ
สองกำลังสองบวกห้าใช่ไหม ทำไมถึงบวกห้า เพราะว่าฐานเหมือนกันคูณกันนำกำลังมาบวกกันใช่ไหม
แมน
โดมเป็นอะไรอ่ะ มองเข็มขัดตัวเองตลอดเวลาเลย
จานเนี่ยจับสิบเพื่อน
อะไรเนี่ยจานอะไรก็ผมแล้วน่ะ
ก็ ครูตั้งใจสอนแต่โดมไม่ตั้งใจฟังอ่ะ กระดานมันอยู่ตรงนี้แต่โดมนั่งอย่างนี้ตลอดเวลา
เพื่อนเขาอมทุกข์
ไม่โดนบอกสมาธิ
ไม่ก็ไหนมันอยู่
เออไอตัวที่เป็น
เพื่อนผมโทรศัพท์โดนยึดเขาก็เศร้าเหมือนผมอะตอนนั้นอะ
เออฉันอยู่ข้างบน ใช่มันก็เป็น
จานไม่เข้าใจหรอกที่โดนโดนโดนยึดโทรศัพท์อะ
เอองอแง
หลบตาเว้ย ชื่ออะไรนะ เนี่ยเนี่ยข้างๆโดมเนี่ย
อะไรวะ
ชื่ออะไรนะ
เด็ก
โซดา ชื่อน่ารักมาก โซดามันขำที่ครูพูด แล้วมันก็เหล่มองเพื่อนหน่อยหนึ่งแล้วมันก็ขำ แล้วมันก็เหมือนประมาณว่า ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว โดม อย่ามองแรงใส่โซดา โดมทำไมไม่ตั้งใจฟังครู
ลูกสาว
ผมทำเสร็จแล้วเนาะ
ลูกสาวสามชั้นอะ
อ่ะ สองกำลังเจ็ด นี่จำได้ยังเราเจอบ่อยนะลูกสองกำลังเจ็ดกับสองกำลังลบหนึ่งมันจะมีสมบัติที่เราสามารถดึงกำลังมาหารกันข้างหน้าได้ใช่หรือไม่ ใช่ปะ
เจ็ด
ข้อนี้ตอบ
ลบเจ็ด
ลบเจ็ดไม่ใช่เอามาทำแล้วมันเป็นเจ็ดกำลังลบหนึ่งตอบหนึ่งส่วนเจ็ดกันนะ
คอย
แม่จะตี อ่าโอเคข้อที่เก้าเหนื่อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะหาคนช่วยเฉลยละ
เหนื่อยเหนื่อยเฉยเลย
จ้าแล้วหนูทำข้อสิบสองไม่เป็น
ข้อสิบน่าจะพอได้ไหม
ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ
ข้อเก้าเสร็จไหมลูก ข้อเก้า
ข้อสองคือเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสองอ่ะเปลี่ยนรูปเป็นหนึ่งส่วนสอง
ไปกันต่อเลย ข้อที่สิบค่ะ ข้อที่สิบ ล็อก
เราจะเอาข้อสอบอันนี้หรือเปล่า
Kru Toeyeh
อะไรอ่ะ
ปัญญาอ่อนเหรอ
เดี๋ยวเราจะให้โดมมาเฉลยข้อสิบ
แจกแล้วคืนโทรศัพท์เพื่อนด้วย
เอาใครได้ข้อสิบแล้วบ้าง
เนาะแต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ไงต่อ
ไหนใครได้ ได้อะไร เอ้า <laughs> ยกมือ ออกไปห้องน้ำ
เออ
ได้เหรอ
กินน้ำครับอาจารย์
ไงต่อสิ
หนูมั่ว
มันจะกลัวละขนาดแม่มันมา มันยังไม่กลัวเลย
กินน้ำครับอาจารย์
เก่งมาก
ไอเจเป็นเกย์ครับ
ใช่ไหมส่วนทำไงต่อ
เราก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสองอีกชั้นหนึ่งแต่เราเล็บเปลี่ยนด้วย
อ่ะ มีเพื่อนคนนี้คนเดียวทำได้ เราจะให้เพื่อนทำ เราจะแจกดาวด้วย
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ ข้อสิบเอ็ดมีใครทำได้แล้วบ้าง เราจะเริ่มแจกดาวแล้ว เป่ายิงฉุบ หนึ่ง สอง สาม โอเค โดมได้ ข้อสิบสองได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวดาวแกล้นกันระเบิดระเบ้อแล้วปะเนี่ย
ไม่จะเอาไปเยอะ
เอางี้ เอาง่ายๆเลย คือเกินสิบหรือยัง
ผมให้ก๊อฟข้อสิบเอ็ด
ไม่
ถ้าเกินสิบเนี่ยต้องพอก่อน
ไม่เอา
เยี่ยใครวะ
กี่ดาวแล้ว
คะแนนสำไม่รู้
อ้าว
คะแนนสำรอง
ผมให้ก๊อฟข้อสิบเอ็ดแล้วผม
เลขที่
ยังไม่ถึงอาจารย์ยังไม่ถึงสิบสิบหก
เลขที่เท่าไหร่ เลขที่สิบหก อ่ะอ่ะให้
ไม่ชิป
เอาเราเลขที่เท่าไหร่โดม โดม
ทำไมเยอะแยะวะเอาสำรองไว้ก่อนไง
สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ โดมครบสิบแล้ว เราเลขที่เท่าไหร่ สามห้า
เกินโอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่
จอเกินแล้วเราเลย
เอา
ได้
งั้นข้อครับ สิบเอ็ดกับสิบสองขอเป็นคนอื่นเนาะ ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอาให้เพื่อนลอกนะลูก ให้เพื่อนลองเองก่อนนะ อ่ะ มาข้อสิบมา
เปลี่ยนอันเนี้ย
การกวีรัตน์มาทำข้อสิบ หรือว่าเอานี้ไป
เออเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะ การกวีรัตน์นั่งใกล้ๆ
เราจะเน้นห้องน้ำนะอาจารย์
เดี๋ยวหมดข้อสิบสองแล้วมีต่อ
ก็ก๊อฟข้อสิบเอ็ดครับ
ฮะ
ก๊อฟข้อสิบเอ็ด
ใครข้อสิบเอ็ด
ก๊อฟอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ละเลขที่สามสิบห้าจะยี่สิบแล้ว
เขาเกิน
เออจะติดยี่สิบแล้ว
อ่ะ ข้อสิบเอ็ดใครได้ ยกมือ
ทำไมต้องมีหลายชั้นด้วย
ลองทำก่อน อันนี้ข้อสิบจ้ะ ข้อสิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ
พื้นที่มันคับแคบ
มันมาซูมได้นะ
ต้อง เดี๋ยวครูขอดูสมุดก่อน
หรอซูมได้เหรอ
ฮะ
ข้อสิบสองไม่ได้สองอ่ะ
ใครได้อ่ะขอดูสมุดด้วยว่าทำได้จริงเปล่า
เออเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวครูถาม ครูจะถามคนที่ออกมาเขียนด้วยว่าทำไมอันนี้ถึงเป็นอันนี้นะ
ฮะ
ส่งสมุดอะไรไปให้เพื่อน ลุกเอาออกมาให้ดู เข้มทุกวัน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่หรอ
อันนี้ครูปกครองปะ